วันที่9กรากักดาคม2568คร <c oughs> ั้งที่70ต่อด้วยบทที่11บเ, <c oughs> เบทสวดมังคระสุดตังเสวนาจะพารานังบันทิตานาะเจะเสวนาผู้ชาจจปูชนียานังเอตมังม,มังคะมุตตมังปฏิรูป,ปะเทศวาโสจะบุพเพจะกตะปุญญาตา อตตะสัมมาปณิทิจะเอตมังขรมุตตังังภาหุสัญจัเจสิปัญจะวินโยจะสุสิกิถตพาสุภาสิตาจจยาวาเอตมังขรมุตตมังมาตาปิตุขุปทานังปุตตะทารสังขโหอนาคุณราชกรมมันต เอตมังพระมุตตามังทานันจะธรรมจริยาจะยาตการันจะสังฆโอคณะวชานิกมานิเอตมังพระมุตตามังอารติวิรดีบาปสมัมฉะปานาจะสัญญมุปปะมาโทจะทมเมสุเอตมังพระมุตตามังคารวะจะนิวาโตจะสันตุทีกัจะถันยุตากาเรณธรรมะสมณังเอตมังพระมุตตามัง ขันติจะโสภาจะสัตตาสัพมนานันจะทัดสนังกาเรณธรรมะสากัจฉาเอตัมังคะรรมุตตรรมตปโปจะพระมะตริยาจะอาริยสัจจานัฏฐสนังนิพพานะสัจจิกริยาจะเอตัมังคะรรมุตตรรมพุทธัสสะโรกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนักกรรมปติอโศกังเลชังเหมังเอตัมังคะรรมุตตรรมเอตตาทิสานิคตะวานะสัพพธระมะราชิตาส สัพพะถะสังถินคันชันติตันเตสังมังคระมุตตมันติสิบสองบทสวดรัตตนปริยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวะสักเเคสุสักเเคสุวายังรัตนังปันิตังน้โงสมังอติตัถาคเตนะอิทัมปิพุทธเเทระนังอิทัมปิพุทธเเทรัตตนังปันิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโอตุขยังวิลาขังอมตะตังปันัยปันิตังยัตตา ยัตถะคาสัพยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมีนะสมัาธิกินจิอิทัมปิธรรมีรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโกตุยำบุตรเสตโวปริวันนะจีสุจิงสมาธิมานันตะร้อยกัญญามาหุสมาธิสมาธินาเตนะสมโณวิชชติ ทมปิทัมีรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัิโอตุเยปุคราอัตสัตังปัสสัทาจตาริเกตานิยุขานิโอติเตทักขิตในยะสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัภะรานิทิ่ทมปีสังเครัตตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอตุเยสะปะยุตตามนัสสะทันเหนะนิกามิโนโคตมะ สาสะนำหิเตปฏิปัตาะมะตังวิไคหะรัฐามุธานิพุติงพุทธมานาที่ทำปิสังเครตะนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุปติโอตุขีนังกุัวนังนาวังนัติสัมภวังไวรัตะตจิตตายติเกภวิสังมิง เต่ขีณาพิชาอวิรุฬหิจันทานิพันติทิลายถายัมปติปุริทัมปิสังเขลตนังบาลีตังเกเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุบทวดธรรมบทตสหาสวักอัตตาเวชิตังสิโยย่าจายังอัตตาปราชัตอัตตระปชาอัตทันตัสสะโมสสะนิจังสัญญาตจติโน เนวะเทโวนัคขันธโปนามาโดสหพมุตติตังอปะชิตังกิกายิลาตัทธุปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกสาบุตรสูตรภาษิตตมิทังเตนะภควตาชันันตาปัสสตะอรหัตตาสัมมาสัมพุทเตนะเยตตุมเหมาอนุสสะเวนะมาปะรัมปะมะปะระยะมาปะติกริยะรายะมาปะตะกะ สัมปทานิัามาตักกะเหตุมานยคเหัามาอาการบริบวิตเกนามาทิทนิชานะขันติยามาพัพรูปตายะมามะนัสมโนโนคุรุยถาตุเมเัตนาวะชานยถาิอิเมธมากุสระอิเมธะมาสาวะชาอิเมธมาวิญโยคระหิตาอิเมธะมาสมัตตา สมาธินาหิติตายะทุขายะสังวัตตันติอัถตุเมเหปัชชะเหยียธาญาธาตุเมเหอัตนาวะชาเนียธาอิเมธรรมาอุสระอิเมธรมานวะชาอิเมธรมาวิญโยปะสัตตอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัถตุเมเหอุปัสสมปัชชะวิหะเลยยาทา อาบทสวดอุปัตตานเยสุปปานิยติชีวิตตัปมะชีวิตปปป tumors, labels, ชีวิตตัปปะมะมัตตปะมายุงชลูปะนิตัสสัตนาสันติตานาเอตังพัยยังมระเนียไปขมาโนปุญญานิกะยิลาธาสุขาวะหานิอุปะนิยติชีวิตตับมะปะมายังชลูปะนิตัสสัตนาสันติตานาเอตังพัยังมะระเนียไปขมาโนโรกามิสัง ปัจจัสันติเปโขโยธาเยนะสังยมวะจายอุทธเจตัสสตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมานปะกะโดติุญญะธัมโมหเวรคติธรรมะจาลิงธัมโมสุจิโนสัมมะสุขขะมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมสุจิเนนทุกขติง ขันชติธรรมะจาริสภเพสังขาราอนิจจติยตถาปัญญายปัสสติอัตถนิปินติกิทุเกสัพมาโควิสุทติยาสภเพสังขาราทุกขติยตถาปัญญายปัสสติอัตถนิปินติกิทุกเกสัพมาโควิสุทติยาสภเพธรรมะอนัตตาติยตถาปัญญายปัสสติอัตถนิปินติกิทุเกสัพมาโควิสุทติยาสิบหกบทสวดอปันนักขาดุกอปันนักขะฐานะเมเกพุทธิยังอาหุตักจิกา เอตทัญญายะเมธาวิตังคันเหยะปันนะกงข้าคงเวสนังยันติปภะตานิวินานิจะาอาราบาลุขเจตยญานิมนุสสาภยตัก เนตังโคสันังเขมังเนตังสนะมุตตมังเนตังสนะมาคัมมะสัพพทุกขาปมุตติยโจัตพุทธันจะธรรมจะสังขันจะตสนังกุตจตาลิอิยสัจจานิสัมมังปัญญายปัสสติทุขังทุกขะสมุปปาทังทุกขะสัจติกมังอริยัญจะรถากิังทุกขุปะสัมมา สมคามินังเอตังโคสันังเขมังเอตังสำนัมุตตะมังเอตังสำนัสมาขมะสัพพะทุกขาปะมุตติสิบเจ็ดสวนพระเทกะ,ตะาทาทาทัตตะคาตที่ตังนานะวะขะเมยยะนปะติกังเขอ,อานาขะตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทัตติตัมปะตินันตัง อัปปตันจะนา,า,าตั้งสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันรับไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังกิลังอสังกปังตังวิธานะนุปรูหิเยก็บคุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุดันไม่งอนเงนันไม่ขรดแข่ในธรรมนั้นได้บคุคคลนั้นคือเจริญธรรมนั้นหนึ่งเดือนให้ผูกปวงเถดเทอจเชวะกิจจะมาตัปังโกชญโยวะระนังสุเวพึ่ทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะดูความตายในวันพรุ่ง นาฮิโนสังขดันเตนะมหาเสนนะมัจจุนะเพราะว่าความเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตะมัตตันทิตังตังเวภเทกโดโตติสันโตอาจิกขตทมุนีติพภพุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียครการทั้งต่างวันและกัางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราติหนึ่งเจริญด้วยประการชนิดแหล สิบแปบทสวพินปัจเจเวคนะนาบาท,ะชะาท์ชาลธรรมโมหิชฉลังลนาติตาต้องมีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ชลาลธรรมโมหิตชะล พยาธิรมโมหิพยาธิงานัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วง้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มไธรรมโมหิเราะังอานัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วง้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานะเปหิมานะภาโววินภา,าโวเราจะเลิเว้นเป็นต่างตา่างเพว่าเราจะต้องพันพาจากของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งมวลกรรมะสะกงหิกรรมทาย,ยาถทกรรมโยนิกรรมะนทุกกรรมะปฏิเสธนะ ต้องมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผดมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกับได้สามมีกรยานางวาปาปะกังวัตสัตถายาธาปวิสามิเราจะทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทถือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นถือไปเอวังอัมมายเฮอัมพันนหังปัจเจปจเจคิตปัจะจเวคิต,คตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด ก้าบทหวงเทวตาวิโยชนะคาถาทุกขปตตาจติทุกขพยาปตาจนิพยาซอกกปตตาจดิโอกกหุนตุสเพบิปานิโนเอตาวตาจะอมุยเฮสัมปตังปัญญาสัมปทางสเพเทวานโนมตุสพพสัมปติสิทธยาทานังท่านตุสัทายาซีหลังหลักันตุสัพปทาภาวนาปิดตาหุนตุคันชันตุเทวตาคาตาสเพพุทธาพรปตาปเจการนันจะยังพรังท่านตานันจะเตเชนะ ตักขังพันธามีสับพุโซยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิฐานาคาถา,ายาเทวตาสันติวิหารวา,าสินีทูเปะคาเรพอทิคะเรต่หิงต่หิง าธรรมธาเนนาพวันตุปูชิตาสดทิงกัดโดนเตทวิหารมันทะเรเทราจะมัจฉานาวกาจะพิกขวโาลามิกาทธานาปติวัสกาคามาจะเทสาดิคมาจะอิสระสัปปานาคูตาสุขิตาพวันตุเตชับลาหุชาเยปิจอันทสัมภา สังเสตชาตาอัตโวปาติกะนิยานิกลงธรรมวรังปฏิตเตสัพเพปิทุกคาสักโรรตุสั่งขยังธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัตถราจะปุกสราสังโหตุสมะโกวะอัตถายาาหิตายาชาอเิราคตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุตฒิสัมปาวุเนยามะธรรมเอริยัปะเวติเต อีเบตบทสวดสัพพปฏิฐานาคาถาปุญญสสทธานิัตตสัญัญญาณญานิัตตานิเมเตสันจะพากิโนโหตุสัตตานันตาประมาณนักขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพาเจ้าได้ทําในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพาเจ้าได้ทําไว้ก่อนแล้วยปิยาคุณวันตาจับไม่ห่างมาตาปิตาทถย ทาเมชาปยติทธาวาอันเยมชฉัต,ตเวดิโนคือชนเหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใครและมีบุรคุณมีมนดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นก็ดีดาสัตว์เหล่าอึศที่เป็นกลางหรือเป็นคุคกู้เวนกันก็ดีสัตตินทั้งตีโลกัสวิงเตพุมมาจตุโยนิกาปัญเจกัจตุโวกาตาสังสันตาภาวะเวสัตตสัตสัต สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโรงอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันห้าขันมีขันเดียวมีขันสี่ขันกำลังท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยแลภพหน่อยยาตังเยปฏิทานน้เมีอนุโมโทันตุติสิาเยจิมังนับปัชฌาน,นติเตสังเนาวเทวเตสังนิวีทยุงสัตว์เขาได้ทราบการให้สุนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอุทนาเอ็นอเธอก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้สุนบุญของข้าพเจ้านี้ก็เที่ยวดาทั้งหลายเพิ่งแจ้งแกสัตว์เหล่านั้น ไม่อยาติตนานะคุณญาณังอนุมโมทนาเหตุตุนสะสเพสัตาสถาคนตุเอเวลาสุขชีวิตเเคมาปัตถันจะปักุนตุเตซาซาสิชะตังสุภาเพราะเหตุคือได้อนุมโมทนาบุญทั้งหลายที่กพเจ้าให้แล้วข้อสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงอยู่เป็นสุขสเสมอเถอและจนถึงทางอันเกษมเถิดขอความปรารถนาอันดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถอ ด้วยคุภาพแห่งสัญจญาสิธานคภาแมแห่งความเพียงและนุสว์แห่งการบูชาพระรันาตนตรัยด้วยการสาธยายบทส่วนมนพระสูตรพระปริตฐและพระคาถาโลดีขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพาเจ้าขอให้คนจกักทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งาท,ท,ทางบกและทางธรรมขอ้วิเทพเทวดาทํามะให้โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายนม์และธรรมะเหล่านี้ เมื่อนอวธนาแล้วผลอำนวนพอยขพเจ้าและพระทุมงคลมักกิ่งไปดีไปนานโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณาสังวรวัดบวรวินิเวทวิหารตลอดจนวัตถุมงคลนั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งปัปปริสและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด บุญกุศลของข้าพระเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสดวดมนต์เจริญจิตตะภาวนาะของน้องถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอคุณบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตตตาร่วมส่วนบุเจริญจิตตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงค้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จจริญรุลูกอ่องในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นทมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและเจริญด้วยจตอพินผูพผ่อนใจทั้งสี่ประการคืออายุวรณะสุขภา,าระเถรขออุโม,มทนาบุญกับครอบครัวยอดเสร็จที่ทุกท่านทุท่ัน